เกมในปัจจุบันนะครับมีไฟล์ขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับและบางเกมเนี่ยมีการกินพื้นที่การเก็บเกมของเครื่องคอนโซลเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นปัญหาในการที่เราต้องลบเกมแล้วก็ต้องเสียเวลาในการดาวน์โหลดใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งปัญหานี้จะหมดไปนะครับเพียงแค่เราเลือกใช้อุปกรณ์เสริมอย่าง WD Black D30 Game Drive SSD ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานแล้วมันก็แก้ปัญหาในการเก็บเกมได้จริงๆนะครับแล้วมันมีข้อดีมากกว่านั้นด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นอุปกรณ์ในการเก็บเกมผ่าน external SSD นะครับหรือว่าอุปกรณ์เก็บเกมภายนอกนะครับสามารถใช้สำหรับการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บเกมแล้วก็ใช้งานสะดวกมากๆกับทั้งเครื่องคอนโซลแล้วก็ PC นะครับอย่างเช่น PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox One Xbox Series X และ S นะครับรวมไปถึง PC ด้วย ภายในกล่องที่แกะออกมาของ WD Black D30 Game Drive ที่ออกแบบและดีไซน์ออกมาสวยงาม น้ำหนักที่เบาและเป็น external SSD ที่ยกระดับสไตล์การใช้งานของเครื่องคอนโซลที่มีพร้อมกับขาตั้งที่ถอดออกได้นะครับไว้สำหรับวางไว้กับ Drive ข้างๆกับเครื่องคอนโซลนั่นเองซึ่งข้อดีของเจ้าขาตั้งนี้สามารถถอดออกได้นะครับแล้วก็สามารถตั้งข้างๆกับคอนโซลได้เลยสามารถดาวน์โหลดไฟล์เกมแล้วก็เล่นเกมไปได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็จะแถมมากับสาย USB-C Type A กับ Type C นะครับยังมาพร้อมกับระบบ Plug and Play นะครับที่สามารถเสียบสายปุ๊บแล้วก็ใช้งานกับตัวเครื่องคอนโซลได้ทันทีพร้อมกับมีไฟที่บอกสถานะการใช้งานของเจ้าตัวอุปกรณ์เสริม external SSD ตัวนี้ด้วยนะครับ ผลการทดสอบกับ Xbox Series S นะครับมีข้อดีก็คือว่าหลังจากที่เสียบตัวสาย USB Type A ไปที่ตัวเครื่องนะครับสามารถใช้งานกับตัว WD Black D30 Game Drive SSD ได้ทันทีเลย หลังจากที่เชื่อมต่อก็สามารถใช้งานได้ทันทีกับ Xbox Series S นะครับจะมีการแจ้งเตือนว่าให้เราล้างข้อมูลอุปกรณ์เสริม WD Black D30 Game Drive SSD ตัวนี้ซะก่อนนะครับก่อนที่เริ่มใช้งานเราก็เลือกกด Format ไปครับแล้วก็จะเริ่มใช้งานได้ทันทีเลย เราสามารถโอนย้ายข้อมูลเกมที่อยู่ในคลังของ Xbox ที่อยู่ในภายในเครื่องของ Xbox Series S เนี่ยย้ายมาไว้ใน WD Black D30 Game Drive SSD ได้ทันทีเลยนะครับเพียงแค่กดปุ่มเลือก Manage Game นะครับเสร็จแล้วกดปุ่ม Move and Copy ครับเราสามารถเลือกเกมแล้วก็ทำการกดตกลงนะครับเกมจะสามารถโอนย้ายมาย้ายใน external SSD ได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการโอนย้ายไม่นานนะครับ การทดสอบความรวดเร็วในการโหลดด้วยนะครับผมขอทดลองกับเกมอย่าง Apex Legends นะครับผลการทดสอบของการโหลดหน้าเข้าเกมแรกนะครับ WD Black D30 Game Drive SSD เนี่ยสามารถโหลดเกมได้เร็วกว่านะครับ ส่วนหน้า Matchmaking นะครับหรือว่าหน้าตอนที่จะเข้าไปสู่การเล่นเกมเนี่ยก็สามารถโหลดได้ไวกว่านั่นเองนะครับ สรุปหลังจากใช้งาน WD Black D30 Game Drive SSD นะครับ ต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพในการอ่านข้อมูลของเจ้าอุปกรณ์เสริมตัวนี้เนี่ยเร็วมากๆนะครับ อ่านได้ถึง 900 เมกะบิตต่อวินาทีเลยทีเดียวนะฮะ พื้นที่ในการเก็บเกมของผมก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ และก็สะดวกในการโอนย้ายมากๆเลย เพราะว่าใช้เวลาไม่ถึงประมาณ 10 นาทีนะครับ สามารถดาวน์โหลดโอนย้ายเกมได้ทันทีเลย เพราะว่าถ้าเราดาวน์โหลดเกมเกมหนึ่งเนี่ย ก็ใช้เวลาเป็นประมาณ 1 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ในการที่จะดาวน์โหลดเกมหนึ่งแล้วก็ลบเกมเกมหนึ่งนะครับ มันก็จะเสียเวลามากกว่าที่จะใช้เจ้าตัว อุปกรณ์เสริมอย่าง external SSD ของ WD Black D30 Game Drive SSD ตัวนี้นั่นเองนะฮะ และที่สำคัญครับ ผมเป็นสมาชิกของ Xbox Game Pass นะครับ ก็จะมีการดาวน์โหลดเกมที่อยู่ในสมาชิกนะครับ ได้มากกว่า 200 เกมเลยทีเดียว ซึ่งปัญหาของเจ้าตัว Xbox Series S โดยตรงนะครับ นั่นคือขนาดพื้นที่เก็บเกมที่น้อยมากๆนะครับ ต้องจำใจลบเกมแล้วก็ลงใหม่ตลอดนะครับ เพราะว่าจะได้พอกับการใช้งานตอนนั้นนั่นเอง แต่พอได้ลองสัมผัสเจ้าตัว WD Black D30 Game Drive SSD แล้วเนี่ยสามารถโอนย้ายไฟล์เกมได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไม่ต้องกังวลเกมที่มีขนาดเกิน 100 กิกะไบต์แล้วก็ 200 กิกะไบต์แล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถโอนย้ายไฟล์เกมมาใช้งานภายในเครื่องหรือว่าภายในตัว external SSD ได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็จะขอขึ้นข้อดีแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่น่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันก่อนที่ตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้นะครับ โดย WD Black D30 Game Drive SSD นั้นจะมาด้วยกันอยู่ 3 ขนาดความจุนะครับ นั่นคือ 300 GB นะครับ เริ่มต้นที่ 3,190 บาท 1 TB เริ่มต้นที่ 5,190 บาท และ 2 TB เริ่มต้นที่ 9,990 บาทนะครับ ราคานี้คือราคาขายที่ทางแบรนด์แนะนำ ราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นที่อยู่ในแต่ละหน้าร้านที่จัดทำขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ ในส่วนของการรีวิวสำหรับเจ้าตัว WD Black นะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ของเกม แล้วก็ความเร็วในการดาวน์โหลด โอนย้ายไฟล์ที่เร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวนะครับ และที่ชอบที่สุดก็คือเสียบสายปุ๊บใช้งานกับทุกเครื่อง Console ไว้ทันทีเลย แล้วก็รวมไปถึง PC ด้วยนะ หากใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนถ้าใครมีคำถามในการที่จะสั่งซื้อนะครับ หรือว่าข้อมูลอื่นๆเนี่ยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมก็จะเข้าไปตอบให้นั่นเองนะฮะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ